สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ ทะเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสีปีใหม่มา สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมาสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจอาวรณ์ จับมือกันไว้อวยชัยอวยพร สุขสโมสรเริงรม ความพลั้งพลาดล่วงเกิน อย่ามังเมินลาทุน รวมน้ำใจให้เกลียวกลม จงถืออารมณ์อาภัย สวัสดีปีใหม่แล้ว พ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ ทะเลิงฤทัยไว้มั่น สุขสีปีใหม่มา สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงบันเทิงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน แย้มยิ้มยินดีปรีเปรมสุขเกษมเปรมชัย เรามาตั้งต้นชีวิตกันใหม่ เราผูกใจไว้ไมตรี ประสานน้ำใจเราไม่ให้รักใครตั้งต้นทุกทางอย่างดี มารักกันให้คงมั่นทั้งวี ร่วมกันรับปีใหม่เธอ สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เฉลิมฤทัยไว้มั่น
ค่ะและแล้วปีใหม่ก็หวนกลับมาอีกครั้ง ความตั้งใจที่จะทำอะไรไว้ หลายท่านคงทำสำเร็จไปบ้างแล้ว บางท่านยังทำไม่สำเร็จ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง จึงขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในโลกนี้โปรดบันดาลความสำราญ สุขเกษม ให้กับทุกท่านประสบความสำเร็จ มีความสุข ปราศจากทุกข์ สุขภาพดี สุขสมหวังดังใจตลอดปี ค่ะ สวัสดีค่ะ
เนื่องในโอกาสปีใหม่ที่จะมาถึงนะคะในปี 2565 ที่อีกไม่กี่วันนี้ ก็พี่นุ้ยขออวยพรให้พวกเรานะคะ ครอบครัวชาวคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีพลังกายพลังใจนะคะ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ทุกคนเฮงๆ รวยๆ นะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างสนุกสนานนะคะ ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปี 2565 และตลอดไป สวัสดีค่ะ
ที่จะมาถึงนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องชาวคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์ทุกท่านนะคะ มีความสุขทั้งกายและใจนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาในทุกสิ่งที่หวังไว้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อวยพร เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ ที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้น้องๆ หรือเจ้าหน้าที่ในสำนักงานทุกท่าน พบแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขต้อนรับปีใหม่ Happy New Year 2022 สวัสดีค่ะ
สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน